เปรมสุขอาการดีขึ้นแล้วนะ
<laughs> โทษทีครับป่วยป่วยป่วยเป็นไข้หวัดมาครับ
ครับผมอ่ะสองสัปดาห์ที่ไม่ได้เจอพี่เปรมสุขเพราะพี่เปรมสุขป่วยนะครับอ่ะแต่ตอนนี้ได้เจอแล้วตลาดหุ้นไทย หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้าห้า จุดครับบวกมา สองจุดสองสาม จุดนะครับ
อืม
ในมุมมองของพี่เปรมสุขมองเทคนิคตลาดหุ้นไทยตอนนี้มันเป็นยังไง
อ่าก็ต้องจริงๆก็คือมองว่าภาพดูดูดีขึ้นนะครับเพราะว่าโดยปกติเนี่ยก่อนหน้านี้เราให้ความสำคัญแถว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ปรากฏว่ามันก็มี panic นะคำว่า panic ก็คือถอยหลุดลงไปแต่พอหลุดเนี่ยมันลงไปแค่สองวันแล้วก็เหวี่ยงกลับขึ้นมาใหม่ซึ่งก็ถ้ามองเป็นภาพเชิงลบทำ new low ใหม่ภาพของตัวตลาดมันน่าจะถอยลึกกว่านี้นะครับก็ปรากฏว่าเซ็ตลงไปแป๊บเดียวแล้วก็เริ่มมีการขยับฟื้นตัวกลับขึ้นมาภาพในชุดนี้ที่ที่เริ่มดูสัญญาณเป็นบวกหรือว่าดีขึ้นก็คือมันค่อยๆขยับขึ้นนะจะมองอึดอัดสักนิดนึงแต่ภาพของตัวเซตเนี่ยถ้าเอาเส้นสีเขียวค่าเฉลี่ยเป็นเกณฑ์ตีซะว่า moving ห้าวันเนี่ยมันยืนเหนือมาได้เรียกว่าเกือบเกือบเดือนเหมือนกันนะคือค่อยๆสวิงสวิงเหวี่ยงเหวี่ยงกลับขึ้นมาประมาณประมาณตั้งแต่ช่วงกลางๆเดือนที่แล้วจนถึงมาตอนนี้มันก็คือวิ่งอยู่บนเส้นห้าวันมาโดยตลอดมันแปลว่า
อืม
sentiment ในตอนนี้ ไอการที่จะถอยลงมาแรงๆเนี่ยเริ่มเริ่มดูจำกัดละหลังจากที่ทำ new low ไปคนไม่ได้ขายอะไรลงมาต่อนะครับทรงก็เลยดูดีขึ้นแล้วก็คนถ้าถ้ามองเอาแบบภาพแบบอย่างง่ายในเมื่อยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันได้แล้วก็ใครใช้เส้นแบบเอา crossing กันห้าวันสิบวันตัดกันเนี่ยก็เริ่มมีภาพบวกแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งก็สัญญาณของ เอ็ม เอ ซี ดี จากที่ลงไปติดลบตอนนี้มันค่อยๆเดินหน้าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับในแง่ของ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็เริ่มมาใกล้เส้นศูนย์ละใครมองแบบว่าเป็นกลับมายืนบวกได้เป็นโมเมนตัมบวกใหม่ทรงน่าจะเริ่มแข็งแรงมากขึ้นนะครับภาพของตลาดก็หลังจากที่ปัดให้เสียศูนย์ไปนิดนึงหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตอนนี้เริ่มกลับขึ้นมายืนได้ใหม่ภาพในตอนนี้ถ้าเอาแบบง่ายที่สุดก็การยืนบนเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันได้เนี่ย sentiment ช่วงสั้นยังดูดีอยู่นะครับกรอบเล็กๆตอนนี้ก็น่าจะมีติด high ใกล้ๆแถว หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า เป็นจุดสูงระยะสั้นแต่เชื่อว่าโอกาสในการผ่านน่าจะมีอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับแนวต้านถัดไปอาจจะมอง high to high ถ้าเทียบจากสองยอดใกล้ๆสุดก็จากหนึ่งสี่สามแปดเทียบกับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถ้าลากเส้นนี้มาชนเนี่ยน่าจะอยู่สักประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดแถวนั้นนะครับก็น่าจะเป็นหมุดหมายของการเบี่ยงตัวขึ้นมาในรอบนี้ผ่านเส้นกดตรงนี้ได้ sentiment น่าจะเริ่มดูแข็งแรงมากขึ้นนะครับอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้ทุกคนตามดูกันอยู่ก็คงเป็นเรื่อง แอล ที เอฟ ว่าจะมี sentiment อะไรมาเป็นบวกกับตัวหุ้นไทยหรือเปล่าอันนั้นยังเป็นข่าวบวกที่รออยู่ result ของผลประกอบการที่ออกมาไม่ถึงกับแย่นะครับก็น่าจะเป็นตัวช่วยประคองงั้นดูจากภาพของตลาดก็มอง sentiment ละดูดีขึ้นต้านสั้นๆ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ผ่านได้ไหมยังคิดว่าตรง หนึ่งสามแปดห้า น่าจะเบรกได้นะแต่ยังลองดูแถวๆ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยอาจจะขึ้นไปติดแถวนั้นก่อนนะครับภาพในตอนนี้ถ้ามีหุ้นอยู่ยังอยากให้ถือไว้ก่อนนะครับยังคิดว่าน่าจะมีโอกาสขยับกลับขึ้นไปโดยเฉพาะถ้าผ่าน หนึ่งสามแปดห้า อาจจะมองเป้าหมายสัก หนึ่งพันสี่ร้อย เป็นจะมองใครจะมองทำกำไรระยะสั้นก็มองแถวนั้นแล้วกันส่วนแนวรับก็โลใกล้สุดอยู่สัก หนึ่งสามหกห้า แล้วก็แนวสำคัญกลับมาใช้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดใหม่ยังไม่ต่ำกว่านี้ยังมองภาพตลาดในเชิงบวกนะครับจากสัญญาณระยะสั้นที่ดู เป็นโมเมนตัมค่อยๆยกตัวขึ้นครับผมประมาณนี้ครับผมฮะ
ค่ะ
อืมครับผมอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้นักลงทุนทำยังไงดีควรสะสมหุ้นได้ไหมหรือว่ายังไงฮะ
อ่า ก็ถ้าถ้าใครมองว่าช่วงสั้นๆถ้าลงมาต่ำกว่าตรงนี้ลงมาตีซะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เทคสัก หนึ่งพันสี่ร้อย อันนี้คือคนสำหรับคนเล่นสั้นนะก็พอเป็นไปได้อยู่หรือถ้าเกิดมองในลักษณะว่าติดอยู่ของเก่ามีของเก่าตั้งแต่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตอนนี้ก็ใช้เกณฑ์เดิมครับ หนึ่งสามห้าศูนย์ ยังเป็นแนวในการเข้าไปซื้อเพิ่มได้อยู่สำหรับคนที่ยังไม่มีของครับส่วนใครที่จะเล่นสั้นผมว่ายังมองแถวๆ หนึ่งพันสี่ร้อย ได้อยู่นะก็สัก ยี่สิบ จุดจากตรงนี้ไปถ้าคิดว่ายังเก็งกำไรแถวนั้นได้ก็อาจจะมอง
อืม
swing trade ในกรอบสั้นๆตรงนี้ไปแล้วกันนะครับก็ยังมองค่อนไปในทางทิศทางเชิงบวกหลังจากยืนบนเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันมาได้พักใหญ่ๆนะครับผมครับ
ครับ
ค่ะเรามีรอปัจจัยอะไรอยู่บ้างไหมคะช่วงนี้พี่เปรมสุข
ก็จริงๆยังยังไม่น่าจะมีตัวอะไรที่เข้ามาใหม่นะครับตอนนี้ก็รู้ไอ้ตัวที่ส่วนหนึ่งเรื่องของ แอล ที เอฟ ว่าชัดเจนไหมถ้าชัดเจนออกมาเนี่ยอาจจะมีแรงกระตุกให้เป็นหุ้นบวกอีกทีหนึ่งก็หลายๆคนบอกอาจจะสรุปผลภายในเดือนนี้อันนี้ก็เป็นตัวตรงนั้นอยู่นะครับส่วนตัวอื่นยังไม่น่าจะเห็นข่าวลบอะไรเข้ามาใหม่นะก็เลยยังมองว่าตลาดยังน่าจะมีโอกาสในทางที่เรียกว่าถ้าถอยยังไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็น่าจะมีลุ้นแกว่งขึ้นมาถ้ากว้างๆหน่อยก็กลับขึ้นไป หนึ่งสามห้าศูนย์ จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เป็นเลนใหญ่แล้วก็ถ้าให้เลือกข้างยังคิดว่าน่าจะมีโอกาสขึ้นทางบวกมากกว่าถอยลงมาแรงนะครับผมครับ
อืม ค่ะ
โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นมาดูตัวหุ้นกันดีกว่าครับพี่เปรมสุขครับตัวหุ้นไหนที่ดูน่าสนใจณขณะนี้ฮะ
อ่า อ่าได้ครับผมงั้นตัวแรกๆวันนี้เราเลือกตัวโรงไฟฟ้าแบบ Gulf Energy แล้วกันนะครับก็ทรงถือว่ายังขึ้นมาไม่เยอะถ้าเทียบกับตัวคนอื่นๆเขานะครับแล้วก็ pattern ดูน่าสนใจลงไปทำจุดต่ำตรง สามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า แล้วก็ค่อยๆยก low สูงขึ้นนะครับคือเริ่มไม่ทำ new low ละ low สองครั้งหลังสุดนี่ยกขึ้นมาต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็น สามสิบเก้า เจ็ดสิบห้า สี่สิบบาทห้าสิบ ก็เริ่มยก low ขึ้นภาพช่วงสั้นทำท่าเหมือนจะผ่าน high ระยะสั้นกลับขึ้นไปนะครับแล้วก็ตัวโมเมนตัมที่ดูดีก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงเดินหน้าขึ้นอยู่ถ้าลากเส้นกด High to High ตอนนี้ก็จ่อละแถวๆสัก สี่สิบสองบาทห้าสิบ เป็นแนวตัวแนวต้านบางๆอยู่แถวนั้นนะครับถ้าผ่านได้ซึ่งเชื่อว่าจากดูทรงตรงนี้น่าจะมีโอกาสข้ามผ่านครับก็เป็น choice จะมองซื้อลงทุนหรือซื้อ trading ยังพอได้อยู่เป้าด้านบนเรามองไว้ที่ สี่สิบสี่จุดสองห้า แล้วก็ สี่สิบหก บาทนะครับในกรณีถ้าผิดทางจริงๆก็ใช้การทำ low ระยะสั้นแล้วกันถ้าต่ำกว่า สี่สิบบาทห้าสิบ ที่เป็น low ใกล้สุดเนี่ยใช้เป็นแนว cut ไปสำหรับคนเล่นสั้นนะครับแต่ถ้าใครมองภาพกลางๆผมว่าแถวนี้ดูไม่ค่อยเสียเปรียบนะมีอยู่ยังถือ run ได้ต่อแล้วก็มองเป้าสองแนวต้านด้านบน สี่สิบสี่จุดสองห้า กับ สี่สิบหก บาทนั่นเป็นตัวเลือกแรกนะครับอีกตัวหนึ่ง ก็เป็นตัวทรงคล้ายๆกันเป็นตัวของเดลต้านะครับก็เห็นภาพของราคามีการดีดตัวชุดแรกขึ้นมาแล้วแหละจากสัก หกสิบสาม บาทขึ้นไปที่ แปดสิบ บาทแล้วก็พักตัวลงมาค่อยๆยกโลสูงขึ้นเหมือนกันนะครับหลังจากลงไปทำโลระยะสั้นที่ หกสิบเจ็ดบาทห้าสิบ เริ่มมีการยกตัวทำไฮระยะสั้นขึ้นมาแล้วก็เห็น volume สองวันก่อนหน้านี้ตอนที่ดีดตัวช่วงสั้นๆเนี่ยปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ราคาตอนนี้กลับมายืนเหนือ moving average ระยะสั้นได้ เอ็ม เอ ซี ดี เมื่อสักครู่นี้ตัวกราฟยังไม่บวก ตัวของ Delta เริ่มบวกให้เห็นนะครับ ก็น่าจะมีโอกาสวิ่งขึ้นไปหาจุดสูงก่อนหน้านี้ที่เคยทำเอาไว้ก็มองเป้าสัก เจ็ดสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า แล้วก็ แปดสิบสอง บาทแล้วกันนะครับ ในขณะที่แนว stop loss เนี่ยใช้การหลุด เจ็ดสิบสองบาทยี่สิบห้า เป็นแนว cut loss ไปนะครับ ก็มองทรงสองตัวคล้ายๆกัน ถอยลงมาเริ่มมีการตั้งฐานได้ จุดที่ดูสวยก็เริ่มยกโลสูงขึ้นแล้ว แล้วก็ภาพระยะสั้นเริ่มทำ high ขึ้นมา volume เพิ่มขึ้นด้วย ก็เป็นตัวเลือกที่ดูน่าสนใจนะครับ ทั้งสองตัวก็ถือเป็นหุ้นไซส์ใหญ่อยู่เหมือนกัน ถ้ามีข่าวบวกเรื่อง อาร์ ที เอฟ อาจจะเป็นได้อานิสงส์เชิงบวกตามไปด้วย ก็เป็นสอง choice มองทั้งทางเทคนิค แล้วก็ตัวทรงที่อยู่ในเกณฑ์ต่ำมีโอกาสฟื้นตัวครับผม
อ่ะนะฮะสองหุ้นใหญ่เลยนะ
ค่ะ มา ใช่น่าสนใจค่ะแต่ว่าคราวนี้มีคำถามจากทางบ้านมาด้วยค่ะก็คือตัว เอชเอชอาร์
ครับผม
ค่ะบอกว่าถืออยู่ที่สองบาทยี่สิบหกสตางค์ค่ะจะถือหรือว่าจะถัวดีคะ
อ่าดูภาพของตัว เอช เอช อาร์ ทรงมันดูดูดูเหมือนกับเป็นขาลงอยู่นะครับ สัญญาณในตอนนี้คือถ้าถ้ามีอยู่เรียกว่าจะจะมองภาพไหนดีก็ถ้ามีอยู่นี่ก็ยังคิดว่าดีดตัวกลับขึ้นมามองเป็นจังหวะค่อยๆออกพอไหวไหมคือทรงหุ้นขาลงเนี่ยการดีดตัวยังเป็นการดีดเพื่อถอยอยู่นะครับยังคิดว่าแนวต้านอยู่สักสองบาทสามสิบแถวนั้นนะดูยังคิดว่าผ่านได้ยากถ้าในใจผมเอาแบบถ้าดูตามทรงของทางเทคนิคเนี่ยถ้าขึ้นไปแถวนั้นออกได้อยากให้แบ่งแบ่งลดพอร์ตลงมาก่อนมากกว่านะครับยังไม่น่าจะถือรอให้เห็นสัญญาณการฟื้นตัวได้ดีๆผ่านสองบาทสามสิบหรือว่าเหนือสองบาทสี่สิบไปได้ค่อยกลับมาดูใหม่อย่างน้อยเอาเอาเงินสดไปดูตอนจังหวะนี้หลายๆตัวหุ้นมันเริ่มดีดตัวขึ้นตัวนี้ยังถอยลงมาอยู่เลยอ่ะเหมือนเราไปถือหุ้นที่ไม่ได้ขึ้นตามตลาดเขาเราจะดูเสียเปรียบนะครับเราดูจากทรงก็เซ็ตมันยกขึ้นอันนี้มันถอยลงนะครับก็ดูสัญญาณนะมีโอกาสซึมๆตัวลงต่อนะถ้ามีโชคจังหวะดีดมาสักสองบาทสามสิบลดลงมาหน่อยน่าจะเป็นคำแนะนำประมาณนี้ในตัวของ เอส เอส อาร์ นะครับผมฮะ
ค่ะตัวถัดไปค่ะออริถือต่อได้ไหมคะ
กลุ่มของตัว Property ก็เป็นหนึ่งกลุ่มที่ถอยลงมาค่อนข้างจะแรงครับแต่สัญญาณระยะสั้นก็หลังจากลงไปทำโลในตัว Origin ที่ ห้าบาทแปดสิบ เริ่มทำแท่งเขียวสั้นๆสองแท่งขึ้นมาละวันนี้มาเทสแถวเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันอยู่ก็ลองดูแล้วกันมันเป็นภาพบวกระยะสั้นนะครับอาจจะมีแรงดีดตัวกรอบใกล้ๆกลับขึ้นไป test low ก่อนหน้านี้สักหกบาทหกสิบ หกบาทเจ็ดสิบแถวนั้นนะแต่ถ้าทรงในตอนนี้จะใช้ trading หรือว่ามีอยู่ถือลุ้นดีดตัวเราขายหกบาทหกสิบ หกบาทเจ็ดสิบหรือจะซื้อเก็งกำไรใหม่พอไหวอยู่จากภาพระยะสั้นที่ดูดูมีแรงดีดตัวขยับกลับขึ้นมานะครับและถ้าใครใช้สัญญาณในการเล่นสั้นก็ ห้าจุดเก้าห้า แล้วกันนะครับถ้าต่ำกว่า ห้าบาทเก้าสิบห้า เนี่ยอาจใช้เป็นแนวคัดสำหรับการเข้าเก็งกำไรรอบใหม่แล้วกันครับผมแต่ทรงดูอาจจะพอมีลุ้นดีดตัวสั้นๆได้ครับ
ค่ะอีกตัวหนึ่งอสังหาเหมือนกันค่ะ เอ พี ค่ะ
ครับตัวของพวก property ตัวใหญ่ถ้าหลังจาก เอ็กซ์ ดี อะไรแล้วมาตอนนี้คงคงถ้ามองในลักษณะคงถือรอรอบใหม่นะครับในการกลับมาคือขายแถวนี้ดูเสียเปรียบแล้วว่าราคามันถอยลงมาค่อนข้างจะลึกแล้วก็ทุกๆคนเท่าที่เห็นอยู่รวมทั้งนักวิเคราะห์กสิกรที่มองกลุ่ม property อยู่ตอนนี้ก็คืออ่ะเรื่องของ result เรื่องของผลประกอบการดูกดดันอยู่แต่ก็มีโอกาสเหมือนกันที่หลังจากนี้จะค่อยๆขยับตัวหรือว่าฟื้นตัวกลับขึ้นมาดีขึ้นครับก็เอาใจช่วยนิดนึงแล้วกันเนื่องจากราคาถอยลงมาลึกแม้จะยังไม่ได้มีสัญญาณฟื้นตัวอะไรกลับขึ้นมาก็ซื้อใหม่คงยังไม่น่าสนนะอาจจะยังใช้เป็นจังหวะในการค่อยๆเรียกว่านะถือสะสมรอรอบจังหวะในการฟื้นตัวกลับขึ้นมาแล้วกันแล้วก็ภาพของตัว เอ พี ถ้าจะเริ่มดูดีกลับขึ้นมาใหม่เนี่ยถ้า เก้าบาทเจ็ดสิบ เริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้อาจจะใช้เป็นจุดในการเข้าเวทเพิ่มใหม่คือดูตอนนี้ทำไมไม่ให้ซื้อตอนนี้เลยทำไมต้องไปรอซื้อแพงแถว
อืม
เก้าจุดเจ็ด ก็ถ้ายังไม่ฟื้นเหนือ เก้าจุดเจ็ด เนี่ยผมยังคิดว่ารอบมันยังไม่กลับมาก็รอให้มันมีสัญญาณกลับมาบวกสักนิดนึงแล้วก็ไปเวทเพิ่มแถวนั้นนะครับก็รอผ่านสัก เก้าจุดเจ็ด ค่อยใช้เป็นแนวซื้อเพิ่มถ้ายังตอนนี้ก็ส่วนที่มีอยู่ผมว่า downside ลงจากนี้ไม่น่าจะลึกกันนะก็เลยยังให้ถือต่ออยู่นะครับแล้วก็ผ่านสัก เก้าจุดเจ็ด ค่อยใช้เป็นแนวกลับเข้ามาเริ่มสะสมเพิ่มใหม่ในกรณีที่เริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้ครับ
ค่ะขออีกตัวหนึ่งนะคะคือ ที แคป ค่ะ
ที แคป ครับ
ค่ะเข้าได้ไหมราคานี้คือคำถามค่ะ
อ่าก็มองตัวของ ที แคป ทรงก็ค่อยๆขยับขึ้นครับแต่ดูช่วงหลังตัว แคป ตัวของ ที แคป ก็ไม่ถ้าเรื่องปันผลก็ไม่ได้เด่นเท่ากับตัวอื่นคือมีตัวเลือกตัวอื่นที่ที่ดูสวยกว่านี้ครับแต่ภาพของตัว ที แคป สัญญาณสั้นๆก็ภาพดูเหมือนยังพอเหวี่ยงตัวได้อยู่นะกรอบการเคลื่อนไหวอาจจะไม่ได้เป็นเลนกว้างนักก็แนวรับอยู่สัก สี่สิบแปดบาทห้าสิบ นะครับต้านข้างบนก็ ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ ห้าสิบสอง บาทมองทรงช่วงสั้นพอเป็นไปได้ไหมก็ยังคิดว่ายังน่าจะมีโอกาสดีดตัวได้นะครับก็พอเข้ารอบสั้นๆได้อยู่ในตัวของ ที แคป ครับผมครับ
โอเคค่ะ
อ่ะ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะที่เป็นสุข
ขอบพระคุณครับพี่เปรมสุข
อ่าได้ครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณศักดิ์คุณแนน
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
แล้วก็ทุกท่าน
ค่ะ
ครับ
ด้วยครับสวัสดีครับ
ค่ะ